สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์แรมสองค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของพระนางลูกครึ่งแถวหน้าของเมืองไทยนะครับกับข่าวคราวเรื่องการวิวาห์นะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณณเดชน์ คุกิมิยะกับคุณญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันนะครับคู่นี้มีโมเมนต์หวานๆออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยในออยู่ในช่วงของมรสุมแห่งความรักนะครับและกำลังจะมีข่าวดีจากนี้อีกไม่นานนะครับคู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ไว้หลายครั้ง เรามาดูไทม์ไลน์ล่าสุดกันสักนิดหนึ่งนะครับ สิบหกพฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับคุณญาญ่าอุรัสยามีหลุดพูดถึงเลิกแต่งงานโดยเตรียมงานไว้หมดแล้วนะครับตั้งแต่เพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาวนะครับในเทศในเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงและได้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงเรื่องแพลนงานแต่งงานรวมถึงเรื่องชื่อลูกชายและลูกสาวในอนาคตนะครับ คุณญาญ่าอุรัสยาแย้มงานแต่งว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบหก หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ <coughs> ยัง ยัง ยังได้พูดถึงทีมชุด ทีมนะครับชุด เพื่อนเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาวนะครับรวมถึงแขกรับเชิญที่จะมาในงานนะครับคุณญาญ่ายังบอกต่ออีกว่าในงานพิธีแต่งที่ขอนแก่นบ้านเกิดของคุณณเดชน์นั้นตนเองชื่นชอบชุดไทยมากเก็บสะสมชุดมานานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคนกันนะครับคุณญาญ่าอุรัสยาสเปอร์บัน เกิดวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สี่ ปีวอก ในทางสากลนั้นเป็นปีละกานะครับด้วยยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าก็ยังคงเป็นปีนักษัตรเดิมอายุปัจจุบันคือ สามสิบเอ็ด ปี เจ็ด เดือนกับ ยี่สิบเก้า วันนะครับย่าง สามสิบสอง คุณณเดชน์คุกิมิยะนะครับเกิด สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่งนะครับปีมะแม่อายุปัจจุบันคือ สามสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือนย่างสี่ สามสิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาสมพงษ์คู่กันนะครับ คุณญาญ่าเกิดวันพฤหัสนะครับคุณณเดชน์เกิดวันอังคารในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่สมพลคู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังด้วยเกิดคุณญาญ่ามีดาวพุธกุมนะครับคุณณเดชน์มีดาวอาทิตย์กุม ในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่คิดช่วยกันคิดช่วยกันทำดีนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุคุณญาญ่าจุดนี้ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับด้วยพันธุมีราหูเกาะคุณณเดชน์จุดนี้ดีเสียพอๆกันนะครับพันธุข้อดีนะครับพันธุอยู่ฐาน สิบสี่ จักรพรรดิส่วนข้อเสียก็พันธุนั้นไปกระทบหินะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะครับ ความมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะคุณญาญ่าจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับด้วยเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์คุณณเดชน์จุดนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันเพราะเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์เหมือนกันนะครับอยู่บนฐานสิบสี่จักรพรรดิด้วย คู่ครองปัตตนิคุณญาญ่าจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับ ข้อดีที่หนึ่งคือปัตตนิไปกระทบโภคาคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์จุดที่สองปัตตนิกระทบสุภะอยู่บนฐานสิบสี่จักรพรรดิคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีฐานะหรือมีชื่อเสียงคุณณเดชน์จุดนี้ก็ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับจุดที่หนึ่งปัตตนิอยู่บนฐานสิบหกโสรสมหามงคลนะครับคู่นั้นจะเป็นคนที่เกื้อหนุนมีความสะดวกสบายในการครองคู่จุดที่สองปัตตนิไปกระทบมหาอุปถัมภ์คู่นั้นจะเกื้อกูลส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันนะครับเมื่อมองโดยภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับ คู่วันเกิดเป็นคู่สมพลนะครับคู่เดือนเกิดเป็นคู่คิดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่งเสริมดวงชะตาซึ่งกันและกันความมั่นคงครอบครัวดีเสียพอๆกันคุณณเดชน์ดูจะมีภาษีดีกว่านิดหนึ่งนะครับความมั่นคงคู่ดีทั้งสองคนการเป็นคู่ครองก็ดีเช่นเดียวกันนะครับด้วยเป็นคู่ที่เกื้อหนุนดวงชะตาทั้งสองคนโฉลกต้องกันทั้งสองคนนะครับ ในดวงชะตาของคุณณเดชน์นะครับในช่วงอายุจรนะครับหากมองข้ามไปเลยนะครับช่วงอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดเนี่ยคือราวๆสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบปัตตานีเป็นสีในทางทักษะเรื่องคู่ครองเพศตรงข้ามมีความชัดเจนมากโอกาสลั่นระฆังวิวาห์จะอยู่ในช่วงนี้นะครับในดวงชะตาของคุณญาญ่าอุรัสยาช่วงอายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกคือราวสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบพระยังในอังควิชาเป็นสีในทางทักษะเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามก็มีความชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับโอกาสลั่นระฆังวิวาห์ก็จะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าด้วยชะตาฟ้าลิขิตนะครับคู่แล้วไม่แคล้วกันอย่างที่เคยวิเคราะห์ไว้หลายครั้งว่าคู่นี้จะแต่งช้าหรือแต่งเร็วก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่ได้เป็นทางการนะครับดวงชะตาของทั้งสองคนนั้นโฉลกต้องกันยิ่งนักคู่วันเกิดและคู่เดือนเกิดความมั่นคงคู่ความมั่นคงครอบครัวนะครับ หรือการเป็นคู่ครองหาจุดเสียหายได้ยากยิ่งซะเหลือเกินนะครับคู่นี้ อาจมีเซอร์ไพรส์แต่งก่อนกำหนดนะครับในช่วงที่เป็นไปได้คือช่วงที่คุณญาญ่าอุรัสยาอายุสามสิบสองย่างสามสิบสาม คือราวสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหากเลยเวลาเซอร์ไพรส์ไปแล้วก็จะตกร่องป่องชิ้น ตามที่วิเคราะห์ไว้คงเดิมนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนได้ ในทุกวันจะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับ ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ ห้า อย่าง หนึ่ง คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สอง ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สาม ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือผู้ดูธาตุของลายมือ สี่ คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ ห้า คือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับ กดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้าน กดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตานะครับ จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิป หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบ หรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับ ซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากเกือบ สี่ร้อย คู่ เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม ในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ